สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เจาะสนามการเมือง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ พรรคจิ๋วอุ้มธรรมนัสไม่เกี่ยวหน้ากากไล่ส่งปชป.พ้นรัฐบาลลั่นวุ่นวายก็ปฏิวัติเลย พรรคจิ๋วนะครับเข้ามาอุ้มคุณธรรมนัสไม่เกี่ยวข้องกับการกักตุนหน้ากากอนามัยไล่ประชาธิปัตย์ถอนตัวร่วมรัฐบาลลั่นเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่ได้ก็ยุบสภาวุ่นวายก็ปฏิวัติไปเลย เมื่อเวลา 11 นาฬิกานะครับของวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาที่รัฐสภานายสุรทินพิจารณ์สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ ได้อ่านแถลงการระบุว่า 1. ประกาศสนับสนุนให้รัฐบาลบริหารประเทศแก้วิกฤตเศรษฐกิจและแก้ปัญหาโรคโควิด -19 2. ให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แก้ปัญหาประเทศที่รุมเร้าทั้งปัญหาเศรษฐกิจภัยแล้งเรื่องอื่นๆเนื่องจากงบประมาณเพิ่งผ่านสภาเข้าสู่การใช้งบประมาณของทุกกระทรวงอย่างมีคุณภาพ นายสุรทินกล่าวต่อว่า 3. ขอให้กำลังใจพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในการร่วมทำงานแก้ปัญหาของชาติอย่างต่อเนื่อง เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนข้อที่ 4 ขอให้กำลังใจร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ ที่ทำงานอย่าง รวดเร็วเสียสละเข้าถึงปัญหาประชาชน ให้กำลังใจต่อสู้และทำงานต่อไปให้ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการเพื่อทำงานให้ประเทศได้อย่างเต็มที่ นายสุรทินกล่าวอีกว่า ข้อที่ 5 พรรคประชาธิปัตย์ชอบใส่ร้ายป้ายสีพรรคร่วมรัฐบาลอย่างไร้เหตุผลขอให้ลาออกจากการร่วมรัฐบาลไม่ต้องการให้ใช้โวหารพายเรือให้โจรนั่งสร้างความขัดแย้งไม่สิ้นสุด ข้อที่ 6 เรียกร้องให้นายชวนหลีกภัยประธานสภาเรียกประชุมสภาวาระพิเศษเร่งด่วนเพื่อนำปัญหาของชาติ โดยเฉพาะไวรัสโควิด -19 มาแก้ปัญหาทันทีและข้อที่ 7 กรณีการทำผิดกฎหมายการกักตุนสินค้าโดยเฉพาะหน้ากากอนามัยให้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดทั้งนี้ รัฐบาลกำลังทำงานเพื่อประเทศขอให้ทุกฝ่ายหยุดความขัดแย้งทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง นายสุรทินกล่าวว่าขอเรียกร้องให้พรรคที่ร่วมรัฐบาลด้วยกันให้เกียรติกันหน่อยพรรคไหนที่พูดแล้วว่าจะออกก็ออกไปเชื่อว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหาได้ ผู้สื่อข่าวถามว่าหากพรรคประชาธิปัตย์ออกจากการร่วมรัฐบาลจะทำให้รัฐบาลเป็นรัฐบาลต่อไม่ได้และพรรคประชาธิปไตยใหม่ก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลด้วยนายสุรทินกล่าวว่า ขณะนี้ปิดสมัย ประชุมสภา เปิดมาเราก็สามารถตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้ ถ้าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่ได้ก็ยุบสภาแล้วให้เลือกตั้งใหม่เลยถ้าวุ่นวาย อยู่อีกก็ปฏิวัติไปเลย เมื่อถามว่า นายกถึงขนาดเอ่ยปากขอโทษพรรคประชาธิปัตย์แล้วนายสุรทินกล่าวว่านั่นเป็นเรื่องของนายกแต่ตนก็เป็นหัวหน้าพรรคคนหนึ่งที่ร่วมอยู่ในรัฐบาลเหมือนกัน ถามอีกว่าแสดงว่าไว้วางใจและสนับสนุนร้อยเอกธรรมนัสกรณีเซ็นตั้งคนใกล้ชิดที่กักตุนหน้ากากอนามัยใช่หรือไม่นายสุรทินกล่าวว่าเรื่องนี้สอบสวนอยู่ยังไม่มีการฟันธงว่าเขาผิดต้องรอฟังข้อเท็จจริง ก่อนการแต่งตั้งคนใกล้ชิดเป็นคณะทำงานเพราะ พรรคฝากมาจึงจำเป็นต้องตั้งตามมติของพรรคเพราะการตั้งตำแหน่งนี้พรรคฝากมา พรรคต้องรับผิดชอบด้วยนายสุรทินกล่าวต่อว่าเรื่องนี้มั่นใจว่าไม่เกี่ยวกับร้อยเอกธรรมนัสเลยแต่ตนพร้อมเป็นพรรคร่วมรัฐบาลและตนกับร้อยเอกธรรมนัสไม่มีผลประโยชน์ต่อกันไม่เกี่ยวกันแต่ใครกล่าวหารัฐบาลเป็นโจรก็ควรออกไป สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เจาะสนามการเมือง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ มาติดตามกันต่อนะครับสำหรับกรณีของรัฐบาล เดือดไม่หยุดประยุทธ์ตะเพิดประชาธิปัตย์ถอนตัวพ้นครม.เมื่อวันที่ 10 มีนาคมนะครับปีพุทธศักราช 2563 ที่ทำเนียบรัฐบาลก่อนเป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตอบคำถามผู้สื่อข่าวถึงกรณีที่มีสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์หรือปชป.บางส่วนเสนอให้พรรคถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีตอบด้วยสีหน้านิ่งเฉยว่าก็ถอนไปสิ เมื่อถามว่าแล้วจะทำอย่างไรต่อถ้าพรรคประชาธิปัตย์ถอนตัวขึ้นมาจริง พลเอกประยุทธ์ก็กล่าวว่าก็ตอนนี้เขายังไม่ถอนนี่ เมื่อถามว่า แต่พรรคประชาธิปัตย์บอกจะทบทวนมติของพรรคที่ให้โหวต ไว้วางใจให้กับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยการเกษตรและสหกรณ์ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเป็นเรื่องของเขาให้ไปถามพรรคประชาธิปัตย์ดู ผู้สื่อข่าวถามว่าในส่วนของร้อยเอกธรรมนัสจะมีการพูดคุยหรือไม่เพราะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงจากกรณีคณะทำงานมีส่วนพัวพันในการกักตุนหน้ากากอนามัย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล่าวว่าได้มอบหมายให้ไปตรวจทุกโรงงานแล้วก็ไม่พบสิ่งผิดปกติ พลเอกประยุทธ์กล่าวต่อว่า และคนที่ถูกกล่าวหากล่าวอ้างก็มาสารภาพแล้วว่าทำอะไรยังไงทุกอย่างก็ต้อง ว่าเป็นไปตามขั้นตอน จะมีการสอบสวนต่อเจ้าหน้าที่เขายังไม่จบหรอก ขอให้สื่อคิดถึงขั้นตอนกระบวนการกันบ้าง อย่างไรก็ตามในวันเดียวกันนี้นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ในฐานะอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีแชทไลน์ของพรรคประชาธิปัตย์ที่ถูกเผยแพร่ออกมา ซึ่งสมาชิกบางคนต้องการให้พรรคประชาธิปัตย์ถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลว่า เป็นความคิดเห็นส่วนตัวไม่ใช่มติของพรรคอย่างไรก็ตามต้องรอการประชุมใหญ่วิสามัญของพรรคอีกครั้งหนึ่ง ยืนยันว่าขณะนี้ยังพร้อมทำงานในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลต่อไป ด้านฝากฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์ รัฐบาลระส่ำจุรินทร์รับประชาธิปัตย์ขอถกต่อไป ถอนตัวเตรียมประชุมฟังเสียงสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ เมื่อวันที่ 10 มีนาคมปีพุทธศักราช 2563 ที่ทำเนียบรัฐบาลนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รอง นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพาณิชย์ ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ถึงกรณีที่มีสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์หรือปชป.จำนวนหนึ่งแสดงความเห็นในไลน์กรุ๊ป ในการเรียกร้องให้พรรคประชาธิปัตย์ควรถอนตัวออกจากรัฐบาลเนื่องจากกรณีของคนใกล้ชิดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เกี่ยวพันกับการทุจริตเรื่องหน้ากากอนามัย ซึ่งถือว่าเข้าข่ายการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งบางส่วนระบุว่าหมดเวลาในการพายเรือให้โจรนั่งแล้ว ว่าพรรคประชาธิปัตย์ยึดถือวิถีทาง ประชาธิปไตย ภายในพรรคที่มีความชัดเจนรวมถึงระบบระเบียบในช่วงที่ตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลก็ไม่ใช่ความคิดเห็นของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นมติร่วมกันของพรรคประชาธิปัตย์ที่ต้องโหวตกัน ส่วนที่มีปรากฏเป็นข่าวแสดงความคิดเห็นกันอย่างมาก ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นได้แต่ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมรับฟังทุกฝ่ายว่า เห็นอย่างไรและสิ่งใดต้องเป็นไปตามกติกาของพรรคก็จะดำเนินการตามนั้น ผู้สื่อข่าวถามว่า เป็นไปได้หรือไม่ที่จะมีการประชุมพรรคหรือ การหารือว่าจะยังคงร่วมรัฐบาลอยู่หรือไม่ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่า ในกรณีที่มีผู้ยื่นเรื่องถึงกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์โดยล่าสุดนายอันวาสาและรองเลขาธิการพรรคได้ยื่นมาเพื่อให้พิจารณาก็ต้องเข้าสู่ที่ประชุมพรรค เข้าประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อพิจารณาในขณะที่นายอันวา ก็เป็นรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์และนั่งอยู่ในที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคอยู่แล้ว ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนไม่มีปัญหา แต่อย่างใดเสียงส่วนใหญ่ว่าอย่างไรทุกคนมีหน้าที่ปฏิบัติตาม ผู้สื่อข่าวถามว่ากรณีของคณะทำงานของร้อยเอกธรรมนัสจะเป็นปัจจัยใน การหารือเรื่องการร่วมรัฐบาลหรือไม่ นายจุรินทร์กล่าวว่ากรณีนี้พรรคพลังประชารัฐซึ่งถือว่าเป็นต้นสังกัดต้องไปพิจารณาและนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาล อาจจะเป็นผู้พิจารณาว่าเป็นอย่างไร เมื่อถามว่าการแสดงความคิดเห็นดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อการทำงานร่วมกันกับรัฐบาลหรือไม่ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่า ในการทำงานร่วมกันต้องมีการปรึกษาหารือและระมัดระวังที่ผ่านมาตนก็ระมัดระวังอะไรที่ไม่จำเป็น ก็จะไม่พูด เพื่อไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งเราไม่ใช่รัฐอิสระอะไรที่ไม่ใช่หน้าที่เรา แต่เป็นหน้าที่คนอื่นไม่จำเป็นเราก็จะไม่ก้าวล่วง เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดตนถือหลักนี้ในการทำงานร่วมกัน ผู้สื่อข่าวถามว่าสส ประชาธิปัตย์แสดงความคิดเห็นในลักษณะเช่นนี้หลายครั้งแล้วจะมีการพูดคุยหรือไม่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่า ในที่ประชุมก็ต้องพูดคุยกันซึ่งที่ผ่านมาก็ได้มีการพูดคุยกันตามลำดับเมื่อถามว่า จะชี้แจงกับนายกรัฐมนตรีในเรื่องดังกล่าวอย่างไรนายจุรินทร์กล่าวว่านายกยังไม่ได้ถามอะไร เมื่อถามย้ำว่า นายกรัฐมนตรีสอบถาม จะว่าอย่างไรนายจุรินทร์ไม่ได้ตอบคำถามดังกล่าวโดยเลี่ยงเดินหนีขึ้นลิฟต์เพื่อขึ้นห้องประชุมไปทันที